อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบ น่าหงุดหงิดที่สุดเลยอะเพราะว่า นินมีเสื้อผ้าแบบเยอะเกินไปเยอะจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วแบบบริจาคก็แล้วขายก็แล้วแจกก็แล้วแบบ ทำทุกอย่างแล้วแต่มันไม่หมดไปสักทีเว้ย เดี๋ยวให้ดู เขาแบบ นินจะทำยังไงดีกับเสื้อผ้าเหล่านี้คือตอนนี้นินกำลังแบบคือตู้เสื้อผ้ามันแบบมันไม่ไหวแล้วมันแน่นมากเห็นไหมทุกคนเห็นราวข้างบนไหมนี่คือเสื้อผ้าที่นินแบบเออก็ใส่จริงๆนะแล้วตอนเนี้ยก็เลยต้องแบบมานั่งรื้อใหม่คือทำแบบเนี้ยเกือบทุกเดือนเลยอะว่าแบบตัวไหนที่ไม่ค่อยใส่ก็คือหยิบออกมาแล้วก็ขายขายก็แล้วบริจาคก็แล้วมันก็ยังแน่นอยู่แบบเนี้ย คืออยากร้องไห้ ตอนนี้นินแบ่งๆไว้นะคะนี่ อาจจะบริจาคแล้วก็อันนี้นินอาจจะเอากลับไปให้พี่สาวที่บ้านใส่แล้วก็กองนั้นคือแยกไว้ขายยังไม่หมดทุกคน อันนั้นคือเสื้อผ้าที่แบบว่าทางร้านซักรีดเพิ่งมาส่ง และ และ อันนี้คือเสื้อผ้าจากห้องเก่าที่แบบนินกับแม่มดใช้ใส่ถ่ายงานหรือไปออกอีเวนต์คือใส่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะคะก็มีบางตัวที่แบบเออเราก็ยังเสียดายแล้วก็บางตัวที่แบบเราต้องขายแล้วล่ะมันไม่ไหวแล้วคือมันเยอะมากแบบ พวก maxi dress พวกชุดใหญ่ๆพวกชุดอลังอลังต่างๆคืออยู่ตรงนี้ก็มีกองนั้นอีกหนึ่งกองที่นินตั้งใจว่านินจะเอาไปขายนะคะ ไม่อยากจะบอกว่า ทุกคนเห็นถุง สีส้มตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอีกสองถุงใหญ่ที่เป็นเสื้อผ้าที่นินเอาไว้ขายเลยนะแบบเยอะมากคือเอาไปขายที่ตลาดนัดเควินเลดแล้วหนึ่งรอบก็ขายออกไม่หมดบริจาคก็แล้วอะไรก็แล้วมันก็ยังมีอยู่ตอนแรกนินอยากทำ room tour เพราะว่าแบบเออห้องแบบมันใหม่มากแล้วก็ของกำลังวางสวยมินิมอลเลยแต่ตอนนี้ก็คือขนของออกมาจากห้องเก่า ครบหมดแล้วไง มันก็เลยแบบ เยอะมากแบบแอบเหลือบไปเห็น ชั้นกระเป๋าตรงนั้นอีก เหนื่อยใจจริงๆเอาเป็นว่าตอนนี้คือ ยังไม่ได้อาบน้ำ แต่ว่า อาหารสั่งอาหารแกร็บมาแล้ว สวัสดีค่ะ กะว่าจะแบบเคลียร์เสื้อผ้านั่นนี่นู่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอาบน้ำทีเดียวไม่งั้นเดี๋ยวจะสกปรกเนาะแล้วเดี๋ยวนินต้องจัดกระเป๋านะคะไปสองที่เดี๋ยวอาทิตย์นี้นินจะมีไประยองแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์ถัดไปนินมีบินไปเชียงใหม่นะเออก็เลยถือซะว่าแบบว่าเคลียร์เสื้อผ้าด้วยแล้วก็เก็บกระเป๋าไปในตัวด้วย นินน่ะไม่ชอบให้หน้านินอยู่ว่างๆแบบนี้นะคะหน้าอยู่ว่างๆเป็นไงวะก็คือแบบหน้าเปลือยๆแบบนี้ค่ะถ้าอยู่ห้องเฉยๆนินจะเดี๋ยวจะมาร์กหน้าไปด้วยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะมาร์กที่นินชอบใช้เหมือนเดิมเห็นไหมมีหลายกระปุกมากก็ของ Q Place อันนี้เลยก็โบกทิ้งไว้ โปะไว้เลยนะคะ เป็นการบำรุงหน้าไปในตัว แล้วก็ฟื้นฟูผิวเราที่มันแบบโทรมๆ เก็บห้องมาจนแบบเวลาเที่ยงแล้วนินยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ วันนี้ นึกอยากกินอะไรแซ่บๆก็เลย สั่งส้มตำจากร้านส้มตำปูเสือนะคะ อันนี้เป็นร้านประจำที่นินสั่งตลอดเพราะว่าราคาถูกแล้วก็ มีอาหารแบบอีสานแบบอีสานเวอร์ๆนินสั่งขนมจีนน้ำยากะทิแล้วก็ช่วงนี้ชอบกินตำไทยไม่ค่อยกินตำปลาร้าแล้ว เพราะว่าเวลากินปลาร้าเยอะแล้วเป็นตกขาวไม่ชอบ หนอนเห็นไหมมันจะมีแบบ item rare ๆเช่นแบบว่าด้วงหนอนเขาเรียกอะไรนะหนอนไหมคั่วอย่างเงี้ยเออแกะใส่จานกัน มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าจานของนินซื้อที่ไหนคือพอดีแบบพี่เจ้าของร้านเขามาเปิดบูธอะค่ะที่ข้างบิ๊กซี สาขาเอกมัยแล้วจริงๆร้านเขามีอยู่ที่จตุจักรซึ่งนินไม่ได้ขอชื่อร้านมาต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ชอบมากขนมจีนผักเยอะๆ นินไม่ชอบกินตีนไก่กับเลือดนะคะ ก็จะเทเอาแต่น้ำกะทิพอ ขอชิมส้มตำเลย ก่อนอื่น อืม อร่อย คำถามยอดฮิตจากคลิปที่แล้วนะคะว่าทำไมเราถึงแยกกันอยู่กับแม่มดแล้วก็ข้าวสวยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ คือเราเคยนินแม่มดกับข้าวสวยเนี่ยทำงานด้วยกันอยู่ห้องด้วยกันอะมาเกือบประมาณแบบสามปีแล้วตั้งแต่ถ้าใครได้เคยดูตั้งแต่บ้านนอกเข้ากรุงนะคะ เราอยู่กันตั้งแต่ห้องเล็กๆอย่างนั้นนะแคบๆแล้วก็ขยับขยายขึ้นมาเป็นห้องใหญ่แล้วก็ห้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหตุผลที่แยกกันนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างต้องการสเปซส่วนตัว ยังคงทำงานด้วยกันเหมือนเดิม ยังคงทำคลิปด้วยกันเหมือนเดิม แค่แยกที่อยู่กันเฉยๆนะคะ เพราะว่าของของแต่ละคนมันค่อนข้างเยอะมาก ที่อยู่ด้วยกันน่ะมันไม่เพียงพอสำหรับของของทั้งสามคนนะคะ ก็เลยคุยกันว่าแยกห้องกันอยู่จะดีกว่า แค่นั้นจริงๆ เรื่องมีอยู่แค่นี้จริงๆ นั่นแหละ หลายๆคนอาจจะมีเคืองใจเล็กน้อยว่าแบบว่าโอ๊ยอยากเห็นแบบเราสามคนอยู่ด้วยกันตลอดเวลา หรือแบบว่าทำไมต้องแยกกัน ทำไมไม่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนเห็นใจเราด้วยว่าเราโตกันแล้วอะเราแบบเรามันไม่ใช่เด็กมหาลัยแล้วที่จะต้องมาอยู่หอพักด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องการสเปซพื้นที่ส่วนตัวเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ พอดีคุณแม่ส่งพัสดุมาให้นี่ คุณแม่ส่ง น้ำพริก มาให้นินนะคะ นินเก็บเสื้อผ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบหาที่ซุกที่ซ่อนจนได้ในห้องนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งของให้คุณแม่ ก็ตอนนี้ก็กำลังลงสกินแคร์ อาจจะเห็นว่านินพูดไม่ชัดเพราะว่าตอนนี้นินใส่รีเทนเนอร์อยู่ อันนี้พูดไปแล้วเนาะว่าแบบชอบมากในคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็ ลงสกินแคร์เหมือนเดิมเลย นี่ก็ Eucerin Sensitive Chamomile Cream นะคะของ Yves Rocher ปิดท้ายด้วยครีมกันแดดของน้อง ไอพาดี้นะคะ Happy Sunday ตัวนี้ดีมากชอบมาก เนื้อเป็นแบบเนื้อเจลๆนะคะ ไม่หนักผิว ซึมไว แล้วก็ สบายผิวหน้าด้วย สามารถลงเครื่องสำอางต่อได้เลยนะคะ ไม่เป็นคราบเนาะ ทีนี้นินมีสิวปูดๆอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ นินจะเอาคอนซีลเลอร์ของ บี เค กลบนิดหน่อย ซึ่งคอนซีลเลอร์ของ บี เค เนี่ยช่วยลดอาการอักเสบของสิวด้วย แล้วก็ช่วยปกปิด รอยสิวและหัวสิวได้ด้วย มีสองสีนินใช้เบอร์ศูนย์สอง เดี๋ยวนินจะออกไปส่งของที่ไปรษณีย์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมา ชอบกระเป๋าอันนี้ใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็สั่งปักชื่อได้ด้วย กลับมาจาก ไปรษณีย์แล้วนะคะ มาดูว่าของที่นินสั่งมาคืออะไร สิ่งที่นินสั่งนะคะ ทุกคนเอามาจัดการกับเสื้อผ้าที่แบบว่ามันอยู่ในตู้ไม่ครบ ยัดลงเข้าไปไม่หมดนะคะ นินกับแม่มดเคยมีราวแบบนี้ตอนอยู่ห้องไซส์นี้แหละ แล้วก็มัน work ดีนะ มันแบบไม่เปลืองพื้นที่ดี ก็เลยจัดมา แบบนี้ เดี๋ยวยังไงลองมา set up ดู ปกติตุ๊ดเป็นคนทำให้แต่ตุ๊ดไม่อยู่ จะลอง set up เองนะ ความงี่เง่าของนินคือ ต่อผิดตัวแล้วก็ไม่สามารถถอดออกจากกันได้ แล้วเราไม่สามารถดึงออกไปได้เพราะว่าเราต่อแบบเหมือนมั่นใจมากว่าถูก แต่สุดท้ายผิด นินต้องสั่งอันใหม่ มันแก้ไม่ได้จริงๆ มันดึงไม่ได้จริงๆ โมโหไม่ไหวแล้ว ชีวิตฉันต้องการผู้ชาย อารมณ์เสียดูดฝุ่นแป๊บ เครื่องดูดฝุ่นอันนี้โคตรดีเลยของชาร์ป ดอกกุหลาบเริ่มเหี่ยวแล้วได้เวลาเก็บทิ้งนะคะ ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วค่ะ วันนี้คือแบบกินทั้งวันเลยวันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไร วันนี้แฟนมากินข้าวด้วยนะคะ นินชอบกินซุปกิมจิของร้านนี้มากเลยชื่อโยชิโนยะนะคะ โคตรอร่อยต้องไปกินที่ร้านมันจะมาแบบหม้อไฟเลยเว้ย แต่อันนี้ก็คือสั่งมากินที่บ้านก็โอเค รสชาติก็ยังอร่อยอยู่
มี chopstick ไหม
Normally I like to go to eat at this restaurant and order this one. It will come like a hot pot.
Where?
Yoshinoya, they have many branch.
This is uh duck or
Chicken.
is chicken?
อืม กินได้ไหม
ได้
ตอนนี้นะคะ ทางเราก็ได้เปิดเผยโฉมโลชั่นผิวที่เราร่วมออกแบบกับอาทิตย์นะคะ เป็นแบบขวดเป็นแพ็กเกจ Limited Edition ซึ่งจะมีโลโก้เราแปะอยู่บนนั้น แล้วขวดก็แสนเก๋เป็นสีดำอันนี้เป็นโลชั่นที่แบบเราใช้บ่อยๆ ทาแล้วแบบผิวมัน glow นะคะ คุณสั่งอะไรมาคะ
ไอติม
So big, so it's ice cream.
Oh no no no, it's yogurt. It's yogurt.
It's yogurt, yeah.
Oh,
What is the name of the shop? Please. อะไรอ่ะ
Pleased to make you fat, probably.
โอ้
What is the the dark stuff?
อื ม
Chocolate.
อืม อืม
Am I?
No.
Dark chocolate. Yeah, I think you have to like mix it in. Buffet.
Tell me what's the deal? Tell me what's the deal? Girl, you tryna chew, girl, you tryna chew.